สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPawRawPawนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับอุปกรณ์ในการแต่งกายของท่านผู้ชายและท่านผู้หญิงหลายๆคนนั่นก็คือ นาฬิกาครับนาฬิกาในปัจจุบันอาจจะดูไม่ค่อยจำเป็นครับเพราะหลายๆคนใช้การดูเวลาผ่านมือถือกันหมดแล้วบางคนอยากปล่อยให้มือโล่งๆสบายๆแต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวนี้นาฬิกาไม่ใช่เพียงแค่นาฬิกาอีกต่อไปครับมันไม่ได้มีหน้าที่แค่บอกเวลาให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วแต่มันกลับกลายเป็นหนึ่งในเครื่องประดับหนึ่งของหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นวัยไหน การมีนาฬิกาติดไว้สักหนึ่งเรือนก็เหมือนกับการมีสร้อยกำไลข้อมือสักหนึ่งเรือนที่ดูดีแต่ทีนี้ในแบรนด์หรูๆ ก็เรื่องหนึ่งนาฬิกาใน แบรนด์สปอร์ตก็เรื่องหนึ่งวันนี้เราอยู่กับ G-Shock นะครับซึ่ง G-Shock ก็บอกแล้วว่ามันคือแบรนด์สปอร์ต มันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างสปอร์ตมีความทนทานสูงวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Unbox G-Shock นะครับรุ่น GA 100A 9ADR นะครับหรือชื่อเรียกในวงการเขาจะเป็น Bumblebee นะครับ Limited Edition ตัวนี้ Bumblebee ถ้าใครไม่เคยดูมันมาจากหนังเรื่อง Transformer นะครับ ก็ ตัวเหลืองๆเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรูปให้ดูครับสีมันเดียวกันเลย เราจะเปิดกล่องก่อนนะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ อันนี้คนนำเข้าก็คือ CMG แล้วก็เปิดมาก็จะเห็นเจ้าตัว G-Shock เรือนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ในกล่องก็จะมี ใบรับประกัน G-Shock Shock Receipt นะครับแล้วก็คู่มือที่แต่ละคนน่าจะไม่ได้อ่าน ทีนี้มันที่พระเอกของเราดีกว่าครับ เจ้าตัว G-Shock ตัวนี้เหลืองดีไหมครับ เหมือนกับเจ้าตัว Bumblebee นะครับ มาดูรายละเอียดของตัวเรือนกันบ้างนะครับ ตัวเรือนตัวนี้ครับก็คือจะมีขนาดกว้าง อยู่ที่ 55 มิลลิเมตรก็คือประมาณ5เซนนะครับ สูงประมาณ 51.2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หนาอยู่ที่ 16 มิล 6.9 ประมาณ 1.7 เซนติเมตรนะครับ ข้อดีของเจ้า G-Shock เรือนนี้ก็คือมันสามารถกันกระแทกได้กันน้ำได้ด้วย นะครับมีเข็มอนาล็อก นะครับ แล้วก็มี ดิจิตอลแล้วก็มี เลขบอกวันเวลาอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิด ไฟนะครับเวลาที่มืด ก็จะเห็น ค่อนข้างชัดเดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ไฟประมาณนี้ โอเค แล้วก็ มีปุ่มต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่จะนั่น ปุ่มโหมดที่เป็นปุ่มจับเวลานะครับแล้วก็สามารถจับเวลาได้ นี่นะครับตัวนี้จะจับเวลาให้ แล้ว พอเรากด forward เนี่ย จับเวลาไปอันนี้จะเป็นหน่วยวินาทีอยู่ที่ด้านซ้ายแล้วก็มิลลิวินาทีอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวเข็มเล็กเนี่ยก็จะค่อยๆเลื่อนไป พอกดหยุดปุ๊บ ก็จะมาที่ว่า เราจับเวลาไป 20 วินาที นะครับโอเคเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขึ้นข้อให้ดูนะครับแม้ว่าช่องเราจะไม่ใช่ช่องที่เกี่ยวกับนาฬิกาโดยตรง แต่ว่า เราก็จะลองมาขึ้นข้อให้ดูว่าจริงๆแล้วมันจะฟีลลิ่งยังไงมันจะมีซีลพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นของแท้ ตัวนี้ในช็อปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท เซ็นทรัลขายอยู่ประมาณ 4,800 แต่ถ้าหาออนไลน์ได้ ซึ่งต้องระวังของปลอมเป็นอย่างมากก็ลองไปหาดูนะครับ CMG เขาก็เอามาขายออนไลน์และลดราคาค่อนข้างบ่อยถ้าใครเป็นสาวก G-Shock ก็ลอง ดูในออนไลน์ได้แต่ว่ารุ่นที่มันเป็นรุ่นเรือธงของเขาก็จะ มี จำกัดและค่อนข้างน้อยนะครับ ขึ้นก็ให้ดูนี่ผม เป็น ไซส์ ผู้ชายที่ ไม่น่าจะอ้วนสำหรับผม ไซส์ผู้ชายปกติแล้วกันนะครับ นี่ ใส่แบบนี้ ตัวทั้งตัวเรือนและตัวสายเป็นเรซินนะครับ นี่ ขึ้นคอแล้วประมาณนี้ครับ ก็ผมว่าถ้าไป match กับเสื้อสีขาวเสื้อสีเหลืองหรือ สีเขียวเนี่ยมันจะสามารถเข้ากันได้ดีเหมาะกับสายสปอร์ตที่เป็น fashionista ทั้งหลายนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเป็น สีที่เจ็บดีแล้วก็ดูมี story มีความเป็น Bumblebee นะครับ ที่อยู่ในเรื่อง Transformer ซึ่งผมว่า ทุกอย่างมัน ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Bumblebee Limited Edition นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ไปลองจับจองกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผม ก็ บางทีหาช่วงลดดีๆก็ราคาเหลือประมาณ 2,800 ประมาณนี้ครับก็ลอง ดูกัน ช่วงโปรเลขคู่ลองดูว่า ราคามันประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Limited Edition เนี่ย มันก็จะค่อนข้างหายากมีจำนวนจำกัดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องนาฬิกาจะมาแชร์ให้ฟังมากกว่านี้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ